กลับสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี กำลังกิน
น้าบ่าวเพิ่นก็มาสู่แล้วพี่น้องเอ้ย งัวเสียมื้อนี้สิออกหาอีกเนาะ กำลังมาร่วมตัวกันเนาะ ป้าเม้าสิหาข้าวให้น้าบ่าวกินซะก่อน แล้วก็สิแต่งห่อข้าวให้เพิ่นนำ บ่าวหำแหละ
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง ไป
บ่าวหำแหละก็สิไปนำเนาะมื้อนี้ แม่เหมือนให้หำแหละออกไปนำ เพราะว่าให้ลุงแหละเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน อยากก่อเฮือนติ น้องหล่า
สบายดีป้า สบายดีพี่น้อง
แซ่บ
โอ้ย น้องข่อย น้องกระถิน น้องกระถินกับน้องหล่าเนาะ กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่สุหม่องสุบ่อนเนาะ ต่างประเทศในประเทศ แล้วกะภายในประเทศของเฮาเนาะ อยู่ไสก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ มื้อนี้ป้าเม้าก็มีโตสีแนว โตสีเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็คือป้าเม้าสิเฮ็ดอาหารการกินให้อันน้าบ่าวกิน ให้อ้ายกัปตันกินเนาะ แล้วก็สิเตรียมโตห่อข้าว แล้วก็อ้ายกบนำ บ่าวกบเนาะ แล้วก็สิมอบหน้าที่ให้อัน สิมอบหน้าที่ให้บ่าวเทินเป็นมือกล้องให้เนาะ ตากล้องให้ เพราะว่าป้าว่ายังบ่มา และเวลามันสั้นเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าว สิมอบหน้าที่ให้บ่าวเทิน อ้าว บ่าวเทิน รบกวนเจ้าแหน่
เสียทอดไข่บ่นี่
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ป้าเม้าก็ยังใส่ชุดนอนอยู่
<laughs>
แล้วก็สิเตรียมกับข้าวเนาะ กับข้าวก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย สิทอดไข่
ทอดไข่
แล้วก็ป้าเม้าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ ลวกผัก จ้ำแจ่วเนาะพี่น้อง จ้ำแจ่ว นี่ก็สิทำการทอดเนาะพี่น้อง มาติดตามชมเลย
รีบๆ พี่น้อง รีบๆ รีบพาไปหางัวพี่น้องเอ้ย
ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวใหม่
โดย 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 เอา เฮ็ดให้นี่กินนำกันเป็นหยังลูก ไข่ฟู
ต่อนะ อย่าหลักใส่ไข่
จะล้างหน้าแล้วบ่ บอก
อีหล่ามักไข่ดาว
ยังบ่
เอาให้พ่อใหญ่หอมก่อน ให้เฒ่าหอมก่อน บ่ให้หอม
ไม่หอม
หนวดลาย
อีหล่าเพิ่นมักไข่ดาว
ลาย ไข่ดาวเดี๋ยวป้าเฮ็ดให้ลูก กระทะเนี่ยนี่ไข่ดาวมันก็บ่งามดอก มันติดกระทะเนาะ
มันติดกระทะกระติด
กระทะ
ติดกระทะกระติด
กระทะบ้านนอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไข่ดาวมันก็บ่งามเนาะ
แม่นบ่ กระทะ มันบ่คือกระทะแบบอันนั้นเนาะ
แม่น แต่ไข่ฟูนี่งาม ไข่ฟูงามเนาะ ฮ้อนเต็มที่แล้ว ป้าเม้าก็สิเจียวไข่ เจียวไข่สู่น้ากิน
ไข่เตอร์แบบไข่เตอร์ตัวเยอะมาก เออ พี่มาไข่เจียวอยู่แล้วมาไข่ดาว
มื้อนี่บ่ฮู้จักสิไปจักคนมื้อนี่
ยาก
โอ้ยไปไล่กูก็ไปไล่หยอกกันนะบอกกันไปผู้ใหญ่กูอันนั้นอยู่
เออ
ไล่หยอกได้พากัน
มื้อนั้นเนาะ กลัวอะไรเตะกันอยู่ใน เล่นดินทรายล่ำ กล้วยขยอง
<laughs> นี่ดีใจ
เอาก็เล่นไปเล่นหยอกกันไปน้ำพี่น้องไปหางัวกับมันยังบ่เซ็งเนาะ
พอหางัวเขาหาถุงหน้า
เออ พอเฒ่าดูเพิ่นว่าโอ้ยสู้น่ะบ่สู้หยอกกันไปน้ำเพิ่นว่าลาดทรายเพิ่น ตามภาษาวัยรุ่นเนาะพี่น้อง
<laughs> มาหาตรงหน้าได้มีแต่หัวทั้งนั้น
ตามภาษาวัยรุ่นของเขา
<laughs> ก็หาทักทุ่งหน้ากันมีแต่หัว
เป็นมาซองเฮือนกูเออ ดำคือกัน
เนาะ
ฮะ บ่ว่าเนี่ย
ไอ้กาบเอ้ยมาเด้อบ่บอย มากินข้าวเด้อ
อ่า พอดีเลยแหละป้าเมา
โอเคโอ้
ว้าย
ยโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
<laughs> ก็
พี่น้อง
<laughs> โอ้ยกระทะก็ได้
ป้าเมาอยากจะนำเสนอ
โอ้ย ครึ่งเกคิง <laughs> ระดับลีเจน
ไม่เคยบอกเคยได้ของดีๆนะหมูเลยดีสุดแล้วค่ะ ดีสุดแล้วนะคะ
ครึ่งเกคิงระดับลิมิเต็ดบ่ได้ระดับลีเจนหายาก
นี่
ไม่อยากจะว่าระดับลีเจนเนาะพี่น้องรุ่นนี้หายากแบบบ่มีขายเลยเนาะพี่น้อง <laughs> หมุนเพศนั่นนี่
มา
ปะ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 
จิมี
ตามมาเลยนะบ้านก็ติบข่าวอยู่ไหนโอ้หิวมาก นะตามมาเลยพี่น้อง
โอ้ยฉันจะเข้าห้องได้หรือ
กินข้าวนำกันเด้อ
เด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เอาหม่องนี้เนาะ
เออเฮากินแล้วนะเฮา
เอาหม่องนี้โลดไม่ต้องไปไกล แน่ดิ
อืม
อ่ะ กิน
เอาเด้อกิน
เออมาเบิด
ไอ้กับเอ้ย
ข้าวพี่น้อง
ไอ้เด็กบักโบ
มาเด้อมาเด้อ
บักโบบักยังน่ะ
บอโบน่ะกินอยู่เพื่อนแหละมีแต่สิแตงห่อข้าวให้
เออ ใครคนละลูกก็แล้ว
เออเฮาก็ยังบ่ทันมีแนวกินมีแต่ข้าวมีแต่แจ่ว
ดูไอ้เธอ
เฮาข้าวมาเผื่อเลยบักหลายหนึ่ง
ผมมีก็ซื้อกับข้าวน้ำแล้ว
โอ้อยากไข่เจียวได้กินไข่เจียว
โอ้ยจะ
ไข่ฟู
ป้าเมาจัดใหายเนาะอันนี้ก็
บ่มีฮักไม่ซื้อ
อืม
มีแต่ให้กัปตันซื้อ
อันนี้สิเตรีย
อืม <laughs> มีแต่กัปตันซื้อ
มห่อไป2 4
นี่บอกป้าเมา
นะ
บ่มีบ่ซื้อมีแต่ให้กัปตันซื้อเบิด
โหดเนาะโหดเนาะ
3-4 มื้อนี่กัปตันจะโตโตอกเงินไง
โตตุ๊แปลว่าหมด
โอ้ยนกกระโดดท้องพี่
โตโต
ไม่มีอะไร
น้องเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่เหลือสักบาท
เลย
ไอ้โตโตกนั่นนกกระโดดท้อง
รู้ตุ๊กแดดไม่มีอะไรเลยเหลือไม่มีอะไรเหลือเลยนี่อันนี้ป้าเมาสิห่อไข่ให้เนาะแล้วก็ ไปเบิกไปชมป้าเมาสิตำแจ่วให้เขาเอาเผ็ดๆแล้วเนาะ เอาเผ็ดๆแล้วเนาะ
บ่เจียวก็ต้อง
ยังสิตามแจ่วอยู่วะป้าเมา
มี
เออประมาณ
นี่ป่ะ สาวแพง
<laughs>
คักเนาะ
เอิ้น
งัวปลาดำเป็นคนเสีย
อือ
ผู้ให้อาหารการกินคือสาวแพงพี่น้องเอ้ยจะเป็นคัก
อือ
ผู้จัดให้เด้คือป้าเมา นี่
ป้าเมาเออ
พี่น้องเฒ่าแม่เพิ่นมีเฟซอะเด้อพี่น้อง Facebook
ว้า
มันมี Facebook อะเด้อพี่น้องถ้าแม่ซื้อเฟซมันกับป้าดำ
ติดตามชมเด้อพี่น้องอัน ใครอยากเป็นเพื่อนกับป้าดำ
Facebook เนาะ
บ้านนี้แหละท่านบ่ได้หนาได้หลังนี่ป้าเมาสิให้ป้าดำได้บ้านนี้เด้อพี่น้อง
เฟ ซกับป้าเมา
แม่น ป้าเมาป้าดำ
เฟซป้าเมาก็ได้ป้าเมาอันเฒ่าแม่กับป้าดำ
อันนี้ป้าเมาสิตำแจ่วเนาะ ตำแจ่วให้อันนาบ่าวเนาะให้เบาดูให้เบากับแล้วก็เบากบเบากบนะเฮือนใต้พี่น้องเอ้ยเป็นน้องหลานชายของป้าเมาเองคือกัน
บ่าวกบก็คือไอ้โบ้พี่น้อง
เป็นญาติกันพี่น้องเอ้ยเป็นญาติกัน
ไอ้โบ้พี่น้อง
น้องกบค่ะ
เอิ้นน้องโก
ใช่น้องกบยังไม่มาเลยเนี่ยมันทำอะไรอยู่
เป็น ยังจะเอิ้นกบ
ช่างมันน้องกบ น้องกบยังไม่มา เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้าตาน้องกบเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวใส่เลย
โอ้แพ้กินอะไรเนี่ยกู
โอเค
นี่สิตำแจ่ว
หามันก็ได้โทรศัพท์ใหม่
แจ่วป้าเมากะแบบบ้านๆเนาะบ่เทินเดี๋ยว
ฮะ
แจ่วป้าเมากับแบบบ้านๆใบผักบัวทื่นใส่โลดพี่น้อง
ว่า
แล้วก็เกลือเป็งนวดใส่โลด
บ่สอนแล้วเนาะพี่น้องรีบพี่น้อง รีบไปไว้พี่น้องเอ้ย
เขาแซ่บพี่น้องก็ไปกินอยู่ป่าอยู่ดงเขาแซ่บแบบนี้กะ
ตามมาไปกินอยู่ป่าอยู่ดงบ่นี่หรือตามมากิน
แม่นอยู่ป่าอยู่ดงสิห่อให้นี่ สิห่อให้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องห่อข้าวสิเป็นจังไดห่อแจ่วสิเป็นจังไดนี่ป้าเมาสิแต่งให้ นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนิดๆนะคะเนี่ยขาดไม่ได้ ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำปลาแดก ไม่ต้องใส่ปลาแดกปรุงพี่น้องมันไม่แซ่บต้อง
ปลาแดกบ้านเฮา
ปลาแดกบ้านเฮาเท่านั้น
แมน
ปลาแดกปรุงมันไม่แซ่บ
ใช่ถูกต้องแล้วบ่เทินนี่ ก็เป็นบ่วงไปเลย เอาก็
<laughs>
ป้าเมากะ ช่วงนี้กะสาวแพงคลอดลูกเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมานอน
ต้องมานอนเฝ้าพี่น้อง
เฝ้าดูแลน้องก่อนเนาะ
ดูแลน้องแล้วก็ดูแลหลานเพิ่น
แบบ เบิ่งร้านน้ำซอยกันก็ป้าว่าพี่น้องเอ้ยป้าว่า เฮาบ่มีแม่เนาะคันเพิ่นมีแม่เขาก็แม่เขาดูแลซอยแต่นี่เฮาบ่มีแม่เนาะ
แม่น
ปกติก็สิป้าดำมาแหละผู้ใหญ่มาประจำแต่ว่างัวเสียพี่น้องเอ้ย
มาเสียเนาะ
งัวเสียเพิ่นก็บ่มีกะจิตกะใจเป็นบ้าโลโลเล่ๆพี่น้องก็บ่ตีเอื้อยเนาะ แห่งตื่มต้นเหม็นพี่น้องเอ้ย ขี้ไล่แห่งตื่มขี้ลายภาษาโบราณเนาะ ขี้ไล่แห่งตื่มขี้ลายป้าดำ บ้านนี้ ก็เลยมาซอยกันดูแลป้าว่าแน่แล้วก็ป้าเมาแน่ดูแลหลานเนาะป้าแพงเพิ่นก็ยัง บ่แข็งแรงเพราะว่า คนมันสิแข็งแรงก็ต้องเป็นเดือนเนาะ เนาะบ่เทินเนาะแต่เก่าในกรรมก็
แม่น สิแข็งแรงก็ต้องไปเดือน
เบิ่งบัดนี้ป้าเมาสิหา นี่ นี่ตัวสีห่อให้เพิ่น
มันก็เป็นไข่จังหน่วยนะ
จักนับมึงดู
2 4 6 8 8หน่วย
เป็ดหน่วยบ่
แม่นมันแล้ว
เฮ็ดสองขวบเด้อ
ฮะ
เฮ็ด2ฟุตพอดี
อ้าวเขามาว่าเห็ดช่องพูดอีกแหละ
มันจะได้แยกกันเด้
พี่น้องเอ้ยให้
ไปเทียมละ3ละ2ก็ว่าไป
เห็ดช่องพูดไข่ยังคือเป็นอันนี้อ่ะ
จักจัว
อีลอย มึงว่ามึงต้มไข่มึงคือเป็นอันนี้วะ มึงพอมาตรวจก็ได้ยันกินมาได้ตัวนี้
เอาแบบมือนะบ่ได้ได้มือนะ
ไม่ไอ้
ไข่หาหน่วยดูไปแตกเบิดต้มไข่บ่สุกนะ
พี่น้อง นี่เด้อันนี้นะน้องกบอันนี้น้องกบ
<laughs> แล้วก็
น้องกับน้องกบสิไปหาง่วงมันนี่พี่น้องแล้วก็เบาดูเบาเทิดแล้วก็จักมีไผอีกป้ามาบ่จัก ใส่หญ้าได้พี่น้อง น้องกบน้องของป้าเมาป้าแปรนี่เองนี่เพื่อนติดกันนี่แต่ไต่กัน
เนาะ หลังกันวะ
เป็นญาติกันพี่น้องเพิ่นไปซอยหาง่วงเกือบมันตายมื้อน่ะ
แม่เป็นญาติกัน <laughs> เกือบตาย
เกือบมันตายโทษคำอ่ะขออนุญาตไปเห็ดก่อน
จน หนึ่งทุ่ม
แม่น
หาอึ่งจังหวัดนอกบ่จัก
เอามาตรวจมันก่อนเนาะเพราะว่าน้องบูมเป็นคนโต
มีแต่กบเออมีแต่กบทั้งอื่นบ้าน
น้องกับตันแล้วก็น้องกบนะคะ นี่ไข่
เฮ้ยครับ
แบบโบราณละเด้อพี่น้องทับใส่ขี้ดินรถบ่ได้สอว่ามันแหละนี่
ตรวจรู้พี่น้อง
ตรวจดูอันนี้คง
กินบ่ได้
มันก็ได้อยู่นะแต่มันบ่เต็ม
แม่น
อ่ะเดี๋ยวเอามาใส่อีกใบหนึ่งเนาะ ให้มันเป็นสี่ แก้วนี่กะ แบ่งกันเนาะ
บ่แบ่งบ่แบ่งแก้วข่อยมี
แจวเขามีอยู่แจวเขาก็ได้
ฮะแจวอันนั้นมีละสะให้แต่ จูบะดูเนาะตัวนี้
โอเค
เอาแจวให้สนินะนี่
แก้วข่อยเนี่ย
โอ้เจ๋ร้ายมือแรงแล้วนะ
ไรบุเป็นยังแจวปลาแดกนะ
เอาไป
ไปดีเนาะ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเลยพี่น้องเด้อ ขอห้างหัวล่ะ
นี่พี่น้องป้าเมาสิแต่งให้แบบนี้
นี่พี่น้อง
อันนี้แจว นี่ อย่าไปอันโบเบิงอีกเด้อผู้หนึ่งได้แจวผู้หนึ่งบ่ได้แจวอีกเด้อ เจ้านะเด้อ
<laughs> เอาอยากหัว
อ่ะ
จะใจสิขาด ผู้หนึ่งมันมีแจว
นี่ของพอดูคือเก่าแท้ไอ้เทิงมันมีอะไร เอาตัวนี้เด้อ
บ่ สูในบ่ได้
อืม
สองมื้อแล้วยังบ่ทันได้กินเนี่ย
ของเพิ่นแซ่บ
เนี่ยจองมือยังไม่ทันได้กิน
แล้วแต่ทานพี่น้องเอ้ยอย่างนี้ได้แล้วแต่ทาน
หาเจ้มาให้เขาเจ้
นั่งกินข้าวพิมพ์
เพราะว่าเพิ่นหากะมา
อืม
เอิ้นมายังบัดนี้
เอิ้นมาถ่ายนี่แหละแล้วย่านอัน
เออมากินข้าวเนี่ย
มันเบิดเวลาก่อนเนาะ
กินแล้วแล้ว
ไม่เวลาแล้วนี่
เอาตัวหูหิวมาให้แหน่เพราะว่า
อันนี้เรียนให้เขานะ
แม่น หูหิวมาอีกดูสิห่อข้าว
ลูกตัวพี่
ห่อข้าวนั่น
ทำแหละ ทำแหละได้ยังว่ามือนี่
นี่บ่ของแถมนะ
โอ้ย
แมน
บ่ยาก
พ่อบ่ไอ้กับนี่
สองคนกับผู้เฒ่าดู
พี่
โอ้หลายโพด
สิใส่ติ๊บบ่
เออใส่ติ๊บ
บ่ได้ใส่ทงบ่
หลายโพดหลายโพด
เออเพิ่นอยากใส่ติ๊บได้ป่ะว่า
เอาเข่าไปบ่าย
พอพอพอ
เอาไข่ไปบ่ายเขา
เข่าเฮาก็บักหลายนะเข่าเฮาก็ได้
เอาไปกินเบิดแต่
เขาห้องกับติ๊บหนึ่ง
มันหนักแล้วพอโอ้ยหนักยังดีหนักยังดี
เข่าบ่
เออ
เอาออกแต่ห่อเอาไปเขาท้องนักคือเก่า
ไอ้มันเอาเอ็มร้อยไปเพิ่มผมร่างเด้อมาเลย
อ้า
เอ้า
วตุ๊กสิเอาใส่มาซื้อบาทโอ้
กระตุกกระตักกระตักเลย
โลด เอาน้ำบาพื้นโลดบานี่บาตัน
พี่น้องเอ้ย
บางเทินนะ
อันเท้ากบเพิ่นอยากเอ็มร้อยได้มื้อนี้เพิ่นมาถือเอ็มร้อยไปในเด้อไปดบ
เพิ่นว่าเอาน้ำบ่าวเทิร์นเนาะพี่น้องเดี๋ยว
พัด
2-3,000 กีบดิ
อามามันจุกเอ็มร้อยอยู่บ่มัน
จุ๊บพอดีฟองหนึ่ง
พอดีได้ขวด
ขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งให้กบเลย
ผัดเบากับตันผัดตูตู้หมดตู
เฮากระโตโต๊ะคือกัน
โอ้ย4,000
4,000 กีบได้ขวดเดียวเอ็มร้อย
ได้ขวดเดียว
ไม่ทานม
เฮ้ยบ่อยหน้ามันนอน
ทานมลงกับปั้นสารวัตรเตี้ยลง
ทอดไข่กับพ่อบุ
บ้า
มาสิบ่ซุกเพราะว่าอ่ะ
จำได้ตายย่อยไปซุปมัน
สุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ซื้อกยา
ขออวยไส้ ขออวยไส้ให้พรพ่อแม่
เอ็มร้อยน่ะบ่ซื้อกยาไปเอาขนมแฮกแต่จะ2,000นะพ่อ
จะเลื่อนรุ่งเรื่อง
มีกำลังใจให้เด้อ
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
สีเห็นงัวหรือบ่มื้อนี่
แม่นแม่น
โอ้ยกูกินข้าว
อันนี้คือเตรียมอันนี้คือเตรียมการสิไปหางัวเนาะ ครับสบายดีขอขอบพระคุณหลายๆ
เงี้ยบ่เทิน